ค่ำคืนนี้นะครับ เพื่อนๆ หลายๆ คนนะครับ ผมจะพามาดูไก่นะครับ ไก่บ้านๆ นี่นะครับ เป็นไก่เลี้ยงธรรมดานะครับ ไก่เลี้ยงไว้ เพื่อไว้ดูความสวยงามนะครับ นี่คือไก่ของผม มันนอนตรงนี้ นี่ครับ ไก่ ยังมีอีกนะครับ หลายตัวนะครับ วันนี้นะครับ ผมลงคลิปไก่น้อยเจี๊ยบๆ ที่ผมลงคลิปนี่ครับ ตรงนี้ก็คือว่ามันฟักไปแล้วนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ เป็นไข่ใหม่นะครับ ตัวใหม่ นี่ ไข่ใหม่ๆ เลยนะครับ นี่ครับ กำลังฟักไข่นะครับ ผมว่าคิดอีกไม่นานนะครับ ผมคิดว่าไม่นานมันก็จะฟักไข่นะครับ ส่วนตัวนี้ยังไม่มีนะครับ ยังไม่มี นี่ เลี้ยงไก่นะครับ เราต้องขยันสำรวจดูนะครับ ไก่สัตว์เลี้ยงของเรานะครับ ว่ามันไข่ไหมนะครับ เวลามันนอน มันนอนอยู่ตรงไหนนะครับ ตรงนี้มันไม่อยู่นะครับ ไก่ผมนะครับ ส่วนมากจะเป็นไก่แจ้นะครับ ตัวนี้ฟักแล้ว ตัวนี้ยังไม่ได้ไข่นะครับ ส่วนไก่ของผมนะครับ จะนอนตรงนี้ มันจะตกใจนะครับ นี่ มันตกใจ เดี๋ยวมันจะไปนอนที่อื่น ต้องไปสำรวจดูนะครับ หลายๆ ที่ เดี๋ยวผมจะพาไปสำรวจเบิ่งใกล้ๆ นะครับ ใกล้ๆ ที่ผมพัก ยามค่ำคืนนะครับ กลางคืน มืดตื้อๆ นะครับ ไม่มีอะไรนะครับ มืดกลางคืน อยู่ทุ่งนานะครับ มืดมิด ยังมีอีกนะครับ ไก่ นี่ครับ ตรงนี้ ตรงที่ผมเอาไว้กองพลาสติกของผมนะครับ นี่ ตรงนี้ก็มีนะครับ อันนี้คือนอนกับลูก ลูกไก่ ส่วนตัวนี้นะครับ เพิ่งฟักนะครับ นี่ คิดว่าบ่โดนนะครับ จะได้ลูกไก่เจี๊ยบๆ ออกมา